สวัสดีค่ะ ยายโรสนะคะ ทุกๆวันพุธนะคะยายโรสจะตื่นเช้ามากอะค่ะ ต้องบอกว่านอนเร็วนะคะ แล้วก็ตื่นประมาณสักเที่ยงคืนครึ่งนะคะ หรือว่าตีหนึ่งไม่เกินนี้ เพื่อทำข้าวหมากนะคะ ทำข้าวหมากประมาณ12โลก่อนที่เตรียมตัวไปตลาดประมาณตีห้าเนาะต้องเสร็จก่อนนะคะตีห้านี่ผสมแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็บรรจุใส่กระปุกนะคะ แบบนี้ ปิดฝานะคะ กระปุกจะมี5ออนกับ7ออนเนาะ เดี๋ยวเราจะทำ3สีนะคะ ข้าวเหนียวขาว ข้าวเหนียวดำ แล้วก็อัญชันนะคะ อันนี้กระปุก5ออนเนาะ เนี่ยขาย15บาทนี่ค่ะ แล้วก็มีกระปุก7ออนค่ะลูกค้า ใครอยากเรียนมาเรียนได้นะคะยายโรสรับสอนนะคะ เป็นอาชีพได้นะคะ ข้าวหมากนี่เราสามารถที่จะทำขายได้ยันแก่เลยจ้ะ ได้น้อยแต่ก็ดีกว่าไม่ทำเนาะ เพราะว่ายายโรสขายหลายอย่างเนาะ บางวันก็ได้ข้าวหมาก บางวันได้ถุงเท้า บางวันได้เสื้อผ้า พอได้กินค่ะ พอได้เลี้ยงตัวเองเนาะ แต่จะให้ร่ำให้รวยเหมือนสมัยก่อนที่ก่อนโควิดเนี่ยมันก็ยากมากเนาะชีวิตทุกวันนี้เนาะ แต่ข้าวหมากนี่ใครจะทำกินหรือทำเป็นอาชีพก็ได้นะคะ ใครอยากเรียนก็มาเรียนเนาะ เพราะว่ายายโรสรับสอนนะ ทุกอย่างต้องสะอาดนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ